ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากเพจแรปเปอร์การเกษตรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกเพจหนึ่งนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ จากช่องของเฮานะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ออกมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ มาเติมน้ำใส่นานะครับ สำหรับข้าว อันนี้เป็นข้าวเหนียวหอมนะครับ CP ตอง 8 นะครับ อายุประมาณ 73 มื้อนะครับ พี่น้องนี่ ตอนนี้ก็พุ้นนะ เขียวใบตั้งนะครับ นี่พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงเขาฮ้องนาบวมนะครับ แปลงนี้แปลงนาผมนะครับ ฮ้องนาบวมนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มพุ้นนะพี่น้อง ท้องมานใหญ่ละ ใกล้สิซอดละครับ อีกบ่กี่มื้อดอกก็สิซอดละพี่น้อง ประมาณ 75 ถึง 80 มื้อก็น่าสิเริ่มโผล่แล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับข้าวเหนียวหอม CP ตอง 8 นะครับ หว่านปุ๋ยรับท้องเรียบร้อยนะครับ ฉีดรับท้องเรียบร้อยนะครับ ป้องกันกำจัดเชื้อราเรียบร้อย ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับผม นี่ตอนนี้เบิ่งตอนที่ว่าผมเคยเฮ็ดเปียกสลับแห้งหม่องนี้เห็นบ่ ขึ้นมาพุ้นนะพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ขึ้นมาพุ้นนะ ข้าวนะพี่น้อง เขียวใบตั้งเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งนะครับพุ้นนะ อันนี้แปลงข้างๆที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งกันว่าพี่น้อง นี่ แปลงข้างๆ สุดยอดเลย หญ้าพี่น้อง อันนี้หญ้าฮังกานะครับ หรือว่าเขาฮ้องภาษากลางฮ้องกกซ้ายวะ หรือกกขนาด นี่ครับ อันนี้ของผมพุ้นนะ ขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ เขียวเลย บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ หนูก็เริ่ม เริ่มสิมากัดกินข้าวตอนข้าวมานนี่เหลือใจคักแน่นะครับ พี่น้อง เบิ่งพี่น้องแปลงข้างๆ นี่ที่ว่าผมเคยบอกให้ฉีดยานะครับ ฉีดยาคุ้มค่าตั้งแต่หว่านได้ 2-3 มื้อตอนนี้เบิ่งพี่น้องปรากฏว่าพู้นน่ะหญ้านะพี่น้อง ทับข้าวเบิดละพี่น้องเบิ่งเอา นี่ คือสิได้เกี่ยวบ่นี่พี่น้อง อันนี้เขาฮ้องทำแบบทำนาแบบเสียปีเสียเดือนนะพี่น้อง อันนี้ก็เบิ่ง อันนี้ก็โอ้ ขึ้นมาเสมอกันจัดเลยนะครับ พี่น้องนี่ บรรยากาศยามเช้าๆ จั่งซี้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าระวังนะครับโรคแมลงนะครับ คันหมอกลงจั่งซี้นะครับ หนึ่ง เชื้อรานะครับ ตอนข้าวมานจั่งซี้นะครับ เฮากะสามารถนะครับ ฉีดป้องกันก็ได้นะครับ นี่ เห็นบ่ เว้าเรื่องเชื้อรานี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ลงแล้วนี่ ข้าวล้มอยู่นี่ ปู้นพี่น้องเบิ่งสิได้เกี่ยวบ่นี่ อันนี้ก็คือบอกแล้วครับ ก็ระวังเชื้อรานะครับ เฮาก็สามารถฉีดป้องกันนะครับ เป็นสารอะซอกซิสโตรบินนะครับ บวกโพรพิโคนาโซลก็ได้นะครับ ฉีดป้องกันไว้นะครับ หรือว่ามันบ่เป็นเลยก็ดีนะครับ อันนี้ก็คือข้าวอายุประมาณ 73 มื้อนะครับ โดยประมาณนะครับ พี่น้องพุ้นนะ ขึ้นเสมอกันจัดนะครับ อันนี้ก็สองถังครึ่งต่อไร่ มันก็อยากถี่นะพี่น้อง อยากถี่อยู่ ถือว่าถี่เลยล่ะครับ สองถังครึ่งต่อไร่ คันอันประมาณสองถังนี่ก็สีอันนั้นอยู่นะครับ ก็สิบ่ถี่ปานนี้นะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องพุ้นครับ ย่างไปเบิ่งฝั่งนั้นนะครับ กับไฮ่ติดเถียงนะครับ ว่ามันสิงามคือฝั่งนี้บ่ เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งกันเลยครับ เอา บาดนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งไฮ่ติดคลองพี่น้องพุ้นนะ กะจบคือกันนะครับพุ้นนะ ข้าวก็เต็มที่นะครับ สวดโต้โก้อยู่นะครับพี่ นี่ครับ อันนี้ติดคลองนะครับ แล้วค่อยสิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปเบิ่งไฮ่ติดเถียง ตอนนี้กำลังสูบน้ำใส่อยู่นะครับนะ เปิด พุ้นนะพี่น้อง อันนี้คือข้าวเหนียวหอมซีพีตองแปดนะครับ มารอเบิ่งผลผลิตนะครับ ว่าสิได้ส่ำใดพี่น้องพุ้นนะ สวดโตโก้อยู่ เปิดข้าว พุ้นนะพี่น้อง จบหลายนะครับ อันฝั่งนั้นเป็นของแม่ป้านะครับ กับซีพีตองแปดคือกันนะครับ ของแม่ป้านี่คือสองถังนะครับ หว่านนะครับ สองถัง ของผมนี่สองถังครึ่ง กะสิหนาผิดกันอยู่นะครับ พี่น้องนี่ เห็นบ่ ฝั่งขวามือนี่สองถัง ฝั่งซ้ายมือนี่สองถังครึ่งนะครับ 20 กิโลกับ 25 กิโลกะผิดกันเติบอยู่นะครับ พี่น้อง ไอ้25 กิโลนี่บ่เห็นดิน อันนี้ก็ยังเห็นดินอยู่นะครับ20 กิโลต่อไร่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้25 กิโลนี่ก็ แทบสิเหลียวบ่เห็นฮอดขี้ดินเลยนะครับ พี่น้องพู้นนะ แน่นเอียดเลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งผลผลิตนะครับ บัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปอีกนะครับย่างอย่างเดียวอ้าวอันนี้มาถอกมาอย่างใดนี่ครับ พี่น้อง หรือว่ามันเป็นข้าวปน นี่ครับ ก็น่าจะเป็นข้าวซีพีนะครับซีพีตองแปดนะครับ นี่ครับก็สิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปเรื่อยๆพุ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้สองถัง ต่อไร่นี่เห็นบ่พี่น้องก็ยัง เห็นอันนี้ อันนี้สองถังครึ่งนี่บ่เห็นรถนะครับพูดอ่ะ สองถังครึ่งต่อไร่ก็ถือว่า ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ได้การอยู่ บัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปพุ่นพี่น้อง ย่างขึ้นไปพุ่น ไฮ่กอไผ่พุ่นนะครับ ว่า มันเป็นจังใดนะครับไฮ่เทิงนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไฮ่เทิงกันเลยครับ บัดนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ ขึ้นมาเบิ่งไฮ่เทิงนะครับ ซีไฮ่เทิงนี่พี่น้องเบิ่ง จบคือกันนะครับไฮ่เทิงกันได้พุ่นนะ อันนี้เขาห้องเขียวใบตั้งนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังสูบน้ำอยู่เทิงพูดนะครับ ลงมานะครับ นี่ อันนี้ไฮ่เทิงนะครับ นี่ ซีไฮ่นี่ก็ จบคือกันนะครับ พี่น้อง แต่ว่า หนูลงมาจากกอไผ่มากัดให้ติดพุ่นนะครับ ติดกอไผ่พุ่นโอ้เสียใจหลาย มากัดตอนเขากำลัง มันกำลังสีถอก อันนี้ก็แป๊บนะครับ ผมต่อลงมาสูบน้ำใส่นะครับ พี่น้อง นี่ พาพี่พาน้องย่างไปเบิ้งอีกนะครับพี่ พุ่นนะพี่น้องเบิ้ง จบขนาดนะครับ เขียวใบตั้ง เขียวแบบ บ่มีโรคมีภัยนะครับ แบบนี้นะครับ รักษาไว้ให้ดีๆนะครับ บัดนี้ก็ตอนเขาก้มนะครับ อีกเทื่อนึงนะครับ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ พี่น้อง มันตรวจสอบเลยนะครับสำหรับเขาซีพีตองแปดนะครับ มันสิมาอีกรอบนึงคือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ตอนเขาเป็นน้ำนมนะครับ มันสิมาดูดกินน้ำเลี้ยงตอนนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเขาสิได้บ่ได้กับช่วงจังหวะนั้นล่ะพี่น้อง นี่ครับเบิ่งไฮ่นี่ก็ได้โอ้จบอยู่พี่น้อง พูดนะ อันนี้ไฮ่ติดเถียงเลย กำลังสูบน้ำใส่อยู่นะครับ พูดนะ นี่พาพี่พาน้อง ขึ้นมาให้ติดเถียงนี่ก็โอ้ ปกติก็บ่งามดอกพี่น้อง ปีนี้คือทรงงามแท้บุนี่ครับ อันนี้ก็กำลังเติมน้ำนะครับ น้ำก็คือเก่านะครับ น้ำแปลงนี่พื้นที่ทั้งเบิด4 ไร่กับน้ำบาดาล100%นะครับ ปกติก็มีของส่งน้ำโขงอยู่นะครับ พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันใจนะครับ พี่น้อง นี่ นี่ครับ อันนี้ นี่คือคลองปกติก็สิใส่น้ำโขงอยู่นี่ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้คือคลองนะครับ นี่ สิปล่อยน้ำโขงมานะครับ อันนี้ยังบ่ถึงรอบนะครับ ก็เลยมาเติมน้ำนะครับ ด้วยอันนี้คันนี้เอาไว้ไถไว้ยำนะครับ คันนี้เอาไว้สูบน้ำนะครับ RT 90นะครับแกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร นี่ครับพี่น้องเห็นบ่น้ำ นี่ น้ำบาดาล 100%นะครับปล่อยลงไป เบิ้งพี่น้อง เบิ้งให้ติดเถียงกันเลยพี่น้องเบิ้ง จบคือกันนะครับ พี่น้องสำหรับข้าวเหนียวหอมซีพีตองแปดนะครับ แต่กอขยายกอดีคักพี่น้องนะ อันนี้ให้ติดเถียงนี่ นี่ครับพูดนะ อันนี้แปลงข้างๆนี่ครับ เพิ่นสิหว่านหลังผมประมาณมื้อสองมื้อนะครับนี่ครับ เขาก็อายุประมาณ60หรือ70มื้อนะครับ ได้อยู่นะครับ เนี่ยนี่ อันนี้บอกเพิ่นฉีดอยู่เพิ่นหังบ่เชื่อนะครับ เพิ่นย่านเขาเพิ่นตายนะเพิ่นบ่ มีแต่หญ้า เบิ่ง แตกต่างกันหลายนะครับนี่ครับเอา สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เพราะว่าสิได้ไปทำการ สีข้าวอีกนะครับ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับสำหรับข้าวนาปังนะครับ ข้าวเหนียวหอมซีพีตองแปดนะครับ ว่ามันเป็นจังใดนะครับ ผลผลิตสิดีบ่ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนำเด้อครับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ